สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวโนเวลเรื่อง เมื่อคู่กัดตัวร้ายกลายเป็นภรรยาหวานใจ เป็นของสำนักพิมพ์ PHOENIX ออกมาด้วยกันทั้งหมด 1 เล่มแล้ว ราคาปกถ้าเป็นเล่มธรรมดามันจะอยู่ที่ 285 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเล่มพิเศษที่ผมมีอยู่นะ มันจะเป็นชุดพิเศษราคาถูกที่สุดนะก็คือ แถมแค่เรื่องสั้นนะ จะราคาอยู่ที่ 450 บาทสำหรับเรื่องเมื่อคู่กัดตัวร้ายกลายเป็นภรรยาหวานใจเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของพระเอกที่มีชื่อว่าโฮโจไซโตะ ตัวของโฮโจไซโตะต้องบอกก่อนว่าตัวของพระเอกเนี่ย background ก็คือเป็นคนที่อัจฉริยะ เป็นคนที่คล้ายๆกับว่าสามารถเรียนในห้องเรียนก็สามารถทำคะแนนได้เต็มโดยที่ไม่จำเป็นต้องขยันอะไรมากมายพูดง่ายๆคือมีความเป็นอัจฉริยะตรงนี้ ตัวของเขาก็เป็นหลานชายของมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่เป็นประธานกลุ่มโฮโจ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ยิ่งใหญ่ แล้วเขาก็อยู่โรงเรียนนะก็จะมีคู่กัดคู่กัดของเขาก็คือนางเอกของเรื่องนะครับ ตัวของนางเอกเนี่ยจะมีชื่อว่า ซากุระโมริอากาเนะตัวของทั้งคู่นะจะมีความที่ไม่ลงรอยกันก็เพราะว่าตัวของอากาเนะเนี่ยมักจะมาหาเรื่องพระเอกอยู่เป็นประจำ ด้วยเหตุผลที่ว่าตัวของพระเอกเนี่ยเรียนเก่งกว่าเธอ แล้วเธอจะสอบได้เป็นที่สองพูดง่ายๆคือทั้งที่เธอขยันกลับพ่ายแพ้พระเอก แล้วนิสัยก็จะตรงข้ามกันอย่างหนึ่งก็คือว่า พระเอกเนี่ยเป็นคนที่ไม่สนใจอะไร เป็นพวกเฉื่อยชา คือไม่ได้สนใจบุคคลรอบข้าง ค่อนข้างที่จะดูถูกพ่อแม่ตัวเองด้วยซ้ำไป ในขณะที่นางเอกก็จะเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ เป็นคนที่มาวอแวกับพระเอก เวลาที่ทั้งสองทำเวรด้วยกันเนี่ย พระเอกก็จะทำแบบส่งๆ ในขณะที่นางเอกเนี่ยจะเป็นคนที่ตั้งใจทำมันก็เลยทำให้มีเรื่องทะเลาะกัน และยิ่งเป็นตัวเปรียบเทียบ มันก็เลยทำให้ทั้งคู่นะ จูนกันไม่ติด นางเอกก็จะมาหาเรื่องพระเอกทุกครั้ง และในระหว่างที่นางเอกจะมาหาเรื่องใช่ไหมตัวของนางเอกก็จะมีเพื่อนสนิทอยู่คนนึงนะ จะมาคอยช่วยเหลือและปลอบใจเธอนะครับ ในเวลาที่อารมณ์เสียกับพระเอก ตัวของเพื่อนสนิทนะจะชื่อฮิมารินะครับผมเป็นสาวเกลนะ ซึ่งตัวละครตัวนี้ฮิมาริใช่ไหมอาจจะมีปมนิดๆนะครับที่เป็นการปูทิ้งไว้ก็คืออาจจะเป็นคนที่แอบชอบพระเอกนะ อันนี้เป็นแค่การคาดเดานะครับ ในเวลาเดียวกัน ตัวของพระเอกเนี่ยหลังจากที่เหนื่อยใจกับนางเอกนะครับเขาก็จะมีลูกพี่ลูกน้องคนนึงเนี่ยคอยมาปลอบใจนะตัวลูกพี่ลูกน้องของพระเอกเนี่ยชื่อชิเสะนะเป็นเด็กร่างเล็กนะครับน่ารักเหมือนโกตาหรือเหมือนสัตว์เลี้ยงนะครับพูดง่ายๆคือจะเป็นคนที่อัจฉริยะนะแต่ก็เออนิดนึงนะครับก็คือไม่ค่อยสนใจอะไรนะ แต่ก็จะมาคอเคลียร์พระเอกอยู่บ่อยๆครับพูดง่ายๆคือมักจะมานั่งตักมาปลอบโยนพูดง่ายๆคือมีความสัมพันธ์คล้ายๆกับพี่ชายน้องสาวนะแอบคิดอะไรเปล่านี่ยังไม่รู้นะไม่เปิดเผยนะครับผมแต่ทีนี้เรื่องราวมันจะเริ่มต้นก็คือว่าเมื่ออยู่ๆพระเอกโดนปู่ของตัวเองเรียกไปพบที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแน่นอนว่าเขาไม่สามารถปฏิเสธได้ก็เลยไป แล้วในระหว่างที่เขาไปเขาก็ได้พบกับนางเอกหรือตัวอาคาเนะด้วย ทั้งสองก็เลยต้องเข้าไปทานอาหารด้วยกัน ก่อนที่ปู่ของพระเอกกับยายของนางเอกจะมาด้วยกัน แล้วทำให้รู้ว่าทั้งสองเนี่ยเคยเป็นคนรักกันในสมัยม.ปลาย แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่คลาดเคลื่อนกันไม่ได้แต่งงานต่างคนต่างฝ่ายต่างก็มีครอบครัว แต่มันเป็นสิ่งที่คาใจก็คือว่าในอดีตใช่ไหมทั้งสองเคยรักแต่ไม่สมหวัง ก็เลยอยากให้หลานทั้งสองคนเนี่ยมาสมหวังกัน ก็เลยเสนอให้กับพระเอกกับนางเอกนะต้องมาแต่งงานกัน แน่นอนว่าพระเอกกับนางเอกตอนแรกก็ปฏิเสธ เพราะความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกต้องบอกก่อนนะว่าไม่ถูกกัน ตัวของนางเอกเนี่ยไม่พอใจพระเอกที่ไม่ขยันไม่มีความ active แต่กลับเก่งกว่าเธอ ในขณะที่ตัวของพระเอกก็ไม่พอใจของนางเอกที่ชอบมาจุ้นจ้านมาวอแวกับเขา ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็เหมือนกับว่าเป็นเหตุผลลึกๆนะที่นางเอกอาจจะยังไม่รู้สึกตัวนะก็คือชอบมาจุ้นจ้านกับพระเอกก็คือชอบหาเรื่องพระเอกเนี่ยอาจจะส่วนหนึ่งก็คือแอบชอบโดยที่ไม่รู้ตัวนะ อันนี้เป็นการคาดเดานะ แต่ว่าไม่มีการแสดงออกอย่างชัดเจนในช่วงแรกนะต้องบอกก่อน มันก็เลยทำให้ตัวของพระเอกกับนางเอกที่ไม่ถูกกัน เมื่อเจอข้อเสนอให้มาแต่งงานกัน มันก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยไม่ตกลง แต่ทีนี้ปู่ของพระเอกก็ได้เสนอข้อเสนอบางอย่างให้กับพระเอกก็คือว่า ถ้าพระเอกไม่ยอมแต่งงานปุ๊บไอ้บริษัทเครือโฮโจเนี่ยที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมเขาจะยกให้หมา หมานี่คือหมาจริงๆนะให้หมามันไปประทับตาให้บริษัทเจ๊งไปเลย ซึ่งความฝันของพระเอกมีก็คือว่าอยากจะเป็นประธานบริษัทกลุ่มโฮโจ เพราะเขาต้องการจะทำอะไรบางอย่างจำเป็นต้องเป็นประธานบริษัทให้ได้ ตรงนี้มันก็เลยทำให้พระเอกลังเล ในเวลาเดียวกันนางเอกก็มีความฝัน ยายของนางเอกก็ได้มากระซิบนางเอก แล้วบอกกับนางเอกว่าถ้ายอมแต่งงานจะยอมทำความฝันของนางเอกให้เป็นจริง มันก็เลยทำให้นางเอกลังเล ก่อนที่ตัวของนางเอกก็จะไปปรึกษากับเพื่อน ส่วนพระเอกก็จะมาปรึกษากับลูกพี่ลูกน้องที่เป็นเหมือนกับน้องสาว ทั้งคู่เนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าถ้ายอมแต่งงานกัน แล้วจะได้ในความฝันของตัวเองใช่ไหมก็เลยเลือกที่จะตกลงแต่งงานกัน เพราะคิดว่าแค่แต่งงานกันหลังเรียนจบม.ปลายก็ได้ใช่ไหมแต่สิ่งที่ทั้งสองคาดคิดไม่ถึงก็คือเมื่อปู่ของพระเอกกับยายของนางเอกทราบคำตอบแล้วก็จับพระเอกกับนางเอกเนี่ยไปไว้ที่บ้านหลังหนึ่งให้แต่งงานกัน ยื่นหลักฐานจดทะเบียนสมรสแล้วก็ไปส่งที่อำเภอให้เรียบร้อยพูดง่ายๆคือทำให้สองคนกลายเป็นสามีภรรยากัน ในเวลาเดียวกันข้าวของของพระเอกก็โดนส่งมาที่บ้านหลังนี้ เพราะว่าครอบครัวก็คือแม่กับพ่อเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบพระเอกก็คือไม่ได้ใส่ใจนะคือว่าพระเอกนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูถูกพ่อตัวเองนิดนึงนะก็คือมีความรู้สึกว่ามันโง่กว่าตัวเองนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูถูกประมาณนี้นะครับมันก็เลยทำให้ไม่ได้ความรักระหว่างครอบครัวด้วย เพราะฉะนั้นข้าวของเขาถูกส่งมาเขาก็เหมือนว่าถูกกำจัดทิ้งจากบ้านเขาก็เลยไม่มีที่ไปเขาเลยต้องมาอาศัยร่วมชีวิตอยู่กับนางเอก แน่นอนว่าการที่มาอาศัยร่วมชีวิตอยู่กับนางเอกนะครับมันไม่ได้หวานแหววนะ
คือในช่วงแรกที่มาอยู่ด้วยกัน
ในระหว่างนอนเนี่ยทั้งสองก็ไม่ได้ไว้ใจกันนะครับพูดง่ายๆคือก็ไม่มีความรู้สึกว่ามันชอบกันใช่ไหมต่างคนต่างก็หวาดระแวงจนกระทั่งตอนเช้าเนี่ยก็แทบจะไม่นอน มันก็จะมีฉากบังเอิญนะที่มือของพระเอกจะไปสัมผัสก้นของนางเอกนางเอกก็หาว่าลวนลามไปประมาณนี้ แล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยก็จะมีการมาบอกอีกว่าห้ามบอกเรื่องที่แต่งงานกันให้ใครรู้เด็ดขาด อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พระเอกกับนางเอกนะครับตกลงกันอยู่ แต่ทีเนี้ยการใช้ชีวิตของพระเอกกับนางเอกที่เหมือนเป็นศัตรูเป็นคู่กัดกันเนี่ยมันก็บั่นทอนจิตใจของพระเอกกับนางเอกนะเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเข้ากันไม่ได้ เพราะอะไร เพราะนางเอกเนี่ยเป็นคนที่เรียบร้อยในขณะที่พระเอกเนี่ยเป็นคนที่เฉื่อยชา อย่างอาหารการกินของพระเอกนะ พระเอกเนี่ยเป็นคนที่กินอะไรง่ายๆ ง่ายแทบจะเรียกได้ว่า คือเอาแค่สารอาหารพอ คือเขากินบะหมี่สำเร็จรูป กินน้ำผัก แล้วก็มีการกินเวฟโปรตีนนะครับผมเนี่ยเป็นอาหารของพระเอกคือได้สารอาหารตามที่ต้องการแล้ว แต่นางเอกเนี่ยรับไม่ได้ ตัวของนางเอกซึ่งมีลักษณะที่เป็นแบบคนธรรมดาใช่ไหมก็จะมีการทำอาหารให้กับพระเอกนะครับเหมือนกับว่าไหนๆก็อยู่ด้วยกันแล้วจะปล่อยอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยให้อดตายไปมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมตัวของนางเอกก็เลยทำอาหารให้กับพระเอกกิน เหมือนก็เป็นเรื่องราวปกติที่อาศัยอยู่ด้วยกันใช่ไหมแต่ทีนี้พอนางเอกทำอาหารให้พระเอกกินแล้ว ก็อยากจะให้พระเอกนะ ชม อันนี้เป็นลักษณะของนางเอกใช่ไหมแต่พระเอกก็บอกว่าก็อาหารพื้นๆน่ะมันเป็นอาหารพื้นๆที่เขาไม่ได้กินมานานแล้วนะพูดง่ายๆสำหรับพระเอกคำว่าพื้นๆเนี่ยคือคำชม แต่นางเอกเนี่ยไม่พอใจ แต่ทั้งคู่เนี่ยมันก็ทะเลาะกัน จนกระทั่งนะ มันก็มีความรู้สึกว่านอนก็ไม่เต็มอิ่มอะไรใช่ไหมมันเกิดหลายเรื่องขึ้น เพราะว่าพระเอกเนี่ยกินแล้วก็ไม่ได้ล้างจานพูดง่ายๆคือพระเอกที่ว่าอาทิตย์หนึ่งค่อยล้างก็ได้ แต่นางเอกอยากให้ล้างทุกวันอย่างนี้มันก็จะเป็นทะเลาะกัน มันก็จะส่งผลต่อการใช้ชีวิตอยู่ ไม่ว่าพระเอกจะเล่นเกมดังใช่ไหมนางเอกอ่านหนังสือไม่ได้อะไรประมาณนี้ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นี่แย่ลงเรื่อยๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่าใต้ตาขำพูดง่ายคือนอนไม่หลับใช่ไหมจนกระทั่งตัวของนางเอกก็มาปรึกษาเพื่อนว่าจะทำยังไงดี เพื่อนก็บอกงั้นก็ลองคุยกันแล้วกัน ต้องบอกก่อนนะว่าเพื่อนยังไม่รู้ว่านางเอกแต่งงานใช่ไหมแต่รู้ว่านางเอกมีปัญหากับคนคนหนึ่งก็ไม่ได้บอกว่าเป็นพระเอกนะ เพราะถึงแม้ว่าจะรู้ว่าปกติที่นางเอกเนี่ยมีปัญหากับพระเอกที่โรงเรียน แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหากับพระเอกที่บ้านนะ ก็เสนอว่าในเมื่อมันไม่ถูกกันขนาดนั้น แล้วต้องมาทะเลาะกันทุกวันเนี่ยก็มาคุยกันดีไหม เป็นการยุติศึก ในขณะที่ตัวของชิเซซึ่งเป็นน้องของพระเอกนะ เป็นลูกพี่ลูกน้องใช่ไหมรับรู้ว่าพระเอกแต่งงาน เพราะว่าคาดเดาได้จากการที่พระเอกหายไปจากบ้าน เมื่อก่อนทั้งสองเนี่ยจะอยู่บ้านเดียวกันใช่ไหมเมื่อพระเอกหายไปจากบ้านก็เธอก็เดาได้นะครับจากสิ่งที่ปู่ทำอะไรพวกนี้ใช่ไหมมันก็เลยบอกว่างั้นก็ลองมาคุยกับอากาเนะหรือคุยกับนางเอกแล้วกัน มันก็เลยทำให้พระเอกใช่ไหมกับนางเอกมาคุยกัน จนตั้งเป็นกฎขึ้น เมื่อตั้งเป็นกฎใช่ไหมมันก็จะมีข้อเรียกร้องของพระเอกกับข้อเรียกร้องของนางเอก นางเอกก็บอกว่าในขณะที่พระเอกเล่นเกมเนี่ยก็ช่วยใส่หูฟังได้ไหมเธอไม่อยากได้ยินเสียงเกมที่เขาเล่น และการล้างจานหลังจากกินอาหารเนี่ยก็ให้ผลัดกันทำแล้วกัน อย่าทิ้งค้างไว้ตั้งแต่ละวัน แน่นอนมันก็จะมีการตกลงกัน พระเอกก็ขออย่างเดียวก็คือว่าในตอนที่นอนเนี่ยเวลาที่เขาเผลอไปอยู่ตัวนางเอกเนี่ยเขาไม่ได้เจตนาช่วยอย่าหักนิ้วเขาได้ไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมซึ่งนางเอกก็มีความหวาดระแวงนะว่าจะมาปั้มหรือเปล่าเพราะนางเอกก็มีการจิ้นนะครับผมว่าพระเอกจะมีการทำอะไรเธอหรือเปล่านะซึ่งทีแรกมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับพอนางเอกเนี่ยเห็นพระเอกใช่ไหมมาล้างจานไม่สะอาดเธอก็จะมาช่วยนะมันก็ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยทำงานกันแล้วก็เสร็จเร็วขึ้น หรือกระทั่ง นางเอกเนี่ยก็เช่าวิดีโอมาดูแล้วก็มีการเรียนรู้กันใช่ไหมพระเอกก็จะต้องมาดูวิดีโอของนางเอกนะ คือง่ายคือมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของคู่เนี่ยสนิทสนมกันเพียงแต่ว่าพระเอกก็ไม่ชอบนะเพราะนางเอกเนี่ยชอบเรื่องแมวนะครับผมช่วงกลางๆเนี่ยมันก็จะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกนะ จนกระทั่งตัวของชิเซเนี่ยได้มาพูดกับพระเอกว่าการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยก็ลองใกล้ชิดกันก็จะมีการเสนอนะให้ลองอุ้มนางเอกแล้วก็ซิบรักใช่ไหมซึ่งตรงนี้มันก็เหมือนกับเป็นการให้พระเอกซ้อนนะซึ่งพระเอกก็เขินๆแล้วก็ลองทำดูก่อนที่เพื่อนนางเอกจะมาเห็นแล้วเข้าใจผิดใช่ไหมมันก็จะเป็นเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งพระเอกกับนางเอกเนี่ยค่อยๆประนีประนอมเข้าเรื่อยๆกันจนกระทั่งนางเอกที่ทำอาหารเพื่อที่อยากให้พระเอกชมใช่ไหมเมื่อพระเอกกินแล้วพระเอกก็ชมความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยมันก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งนะครับมันจะมีฉากเหตุการณ์ที่นางเอกจะต้องไปซื้อของพระเอกก็ไปด้วยซึ่งเป็นการนัดซื้อของด้วยกันเพราะว่าตัวของนางเอกเนี่ยซื้อของประจำแล้วพระเอกก็จะไปช่วยแบกนะในฐานะสามีนะพูดง่ายๆคืออยู่บ้านด้วยกันก็จะไปช่วยหิ้วฉากนี้ก็จะเป็นฉากที่ทั้งคู่นะวิ่งเข้าไปแย่งของลดราคาซึ่งสู้กับพวกแม่บ้านไม่ได้นะครับทั้งสองก็หมดแรงนะครับทำให้เราซึ่งถึงรสชาติของการจ่ายตลาดเนี่ยเป็นยังไงนะครับซึ่งพระเอกได้รับรู้ก่อนที่จะมีฉากที่นางเอกเนี่ยนอนแล้วก็เผลอกอดพระเอกซึ่งนางเอกเนี่ยก็หลับไปด้วยความเหนื่อย มันก็เลยเผลอกอดพระเอกพระเอกก็เลยนอนนิ่งนะครับมีการจิ้มหน้านางเอกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมซึ่งนางเอกตื่นมาก็เขินนะคิดว่าพระเอกจะทำอะไรคิดว่าพระเอกจะเอานิ้วทิ่มแก้มเธอให้ทะลุหรือเปล่าประมาณนี้ไหมซึ่งพระเอกก็บอกว่าเห็นน่ารักดีก็เลยจิ้มไปนะครับผมพูดง่ายๆคือพระเอกก็จะเริ่มรู้สึกตัวนะว่าชอบนางเอกนะครับก่อนที่ตัวของนางเอกเนี่ยจะอ่านหนังสือนะเพราะอยากจะสอบชนะพระเอกซึ่งนางเอกมีปมตรงนี้ก็คืออยากจะชนะพระเอกให้ได้ มันก็เลยทำให้ตัวของนางเอกนะครับโหมอ่านหนังสือจนไม่สบายพระเอกก็เลยต้องช่วยนางเอกนะครับซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีการพาออกมาเช็ดตัวก่อนนะไข้นางเอกไม่ลดพร้อมประมาณ40องศามั้งซึ่งตรงนี้นางเอกก็ได้สารภาพนะว่าความฝันของเธอคือการอยากเป็นหมอ ซึ่งคนที่จะออกทุนให้เธอก็คือยายนะครับผมเพราะว่าบ้านของเธอในจน มันก็เลยทำให้เธอยอมแต่งงานกับพระเอกแน่นอนว่าพอพระเอกจะเรียกรถพยาบาลเธอก็ไม่ยอมเพราะว่าในช่วงเวลานี้อาจจะมีรถพยาบาลไปรับคนอื่นก็ได้มันก็เลยทำให้พระเอกตัดสินใจอุ้มนางเอกไปโรงพยาบาลก่อนที่จะกลับมาและดูแลเธอมันก็จะเรื่องราวก็จะผ่านไปนะครับตรงนี้มันก็จะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกให้รู้สึกชอบกันนะซึ่งแน่นอนว่าต่างฝ่ายต่างชอบแต่ยังไม่บอกนะ พอพระเอกก็มีความรู้สึกผู้หญิงคนนี้เหมือนเป็นภรรยาเราเราต้องดูแลใช่ไหมซึ่งระหว่างนั้นมันก็จะมีการกระชับความสัมพันธ์ขึ้นมาเรื่อยๆนะเพียงแต่ว่ายังไม่บอกรักกันนะ จนกระทั่งฉากสุดท้ายเนี่ยพอนางเอกเห็นพระเอกเนี่ยมาคุยกับเพื่อนสนิทเธอใช่ไหมซึ่งเพื่อนเนี่ยมันก็จะมีท่าทีเหมือนกับว่าจะชอบพระเอกนะนางเอกมาเห็นนางเอกก็ไม่พอใจก็มาพูดกับพระเอกอย่างอายๆว่าแต่งงานแล้วห้ามไปสนิทสนมกับผู้หญิงคนอื่นนะประมาณนี้ครับก็เป็นการจบเนื้อเรื่องเล่มหนึ่งประมาณนี้ครับสำหรับความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกที่เป็นคู่กัดกันส่วนเรื่องสั้นนะมันก็จะเป็นตอนที่ขยายนะครับแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยในการอ่านนะครับอย่างค่ำคืนแรกเนี่ยมันก็จะมาขยายนิดหน่อยนะครับความรู้สึกก่อนนางเอกที่จะเข้าไปนอนกับพระเอกนะมันก็จะมีซ้ำๆกับนิยายนิดหน่อยนะครับผม ตอนที่2เนี่ยก็จะเป็นตอนปิดปากเป็นก่อนที่นางเอกจะมาพูดกับพระเอกนะครับผมว่ามีการห้ามนะครับผมที่ให้พระเอกพูดเรื่องที่ทั้งสองแต่งงานก็จะมีฉากนี้พอดีก็มีการขยายนิดเดียวเองอ่ะ ส่วนตอนสุดท้ายเป็นตอนไข้อ่อนๆครับก็เป็นตอนที่พระเอกเนี่ยดูแลนางเอกก็ทำอาหารมาให้นะครับนางเอกก็บอกว่าพระเอกเนี่ยเหมือนคนรับใช้จงรับใช้เธอประมาณนี้ พระเอกก็บอกไม่ใช่คนรับใช้เฟ้ยนะครับเรื่องสั้นมันก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับเรื่องเมื่อคู่กัดตัวร้ายกลายเป็นภรรยาหวานใจนะครับผมซึ่งสำหรับเรื่องนี้นะต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นรสชาติที่ห่างหายไปนานนะสำหรับนางเอกซึนเดเระนะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่ายุคนี้เราจะเห็นคู่รักวัยเรียนมากมายนะครับผมที่เป็นกระแสมาของ light novel ช่วงนี้แม่ แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นประเภทที่ว่าโอเค นางเอกเนี่ยจะรักพระเอกนะครับใกล้ชิดพระเอกนะครับผมที่ค่อนข้างที่ว่าชอบนะหลายๆเรื่องเราจะเห็นมาแนวนี้นะไม่มีลักษณะที่เป็นศัตรูไม่มีลักษณะซึนให้เห็นไงพูดตรงๆอ่ะซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นซึนเดเระนะใครที่ชอบนางเอกสไตล์ซึนเดเระเนี่ยเรื่องนี้มาได้เลยนะนี่คือข้อดีข้อแรกนะสำหรับที่ห่างหายไปนานนะครับผมสำหรับนางเอกสไตล์ซึนเดเระในเวลาเดียวกันพระเอกก็เป็นเฉื่อยชาลักษณะพระเอกเนี่ยมันธรรมดานะต้องบอกก่อนนะเราจะเห็นจากลุคหลังๆเลยเรื่องเนี่ยพระเอกมาแนวสไตล์อย่างนี้นะครับเพียงแต่ว่าเมื่อทั้งคู่เนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องมาแต่งงานและอยู่ด้วยกันใช่ไหมมันจึงเป็นเรื่องความสนุกของเรื่องนี้ไง เราจะได้เห็นพัฒนาการของตัวละครนะตั้งแต่เป็นศัตรูกันตอนที่อยู่ร่วมกันนะอันนี้พูดถึงการแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันนะคือจะเป็นศัตรูกันทะเลาะกันในช่วงต้น เริ่มประนีประนอม แล้วก็ค่อยมีความรู้สึกดีๆให้กันความรู้สึกดีให้กันก็หมายความว่าในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นความรู้สึกที่เรียกว่ามันจะเป็นเหมือนกับเป็นหน้าที่คิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นภรรยาอีกฝ่ายหนึ่งเป็นสามีนะไม่ได้มีความรู้สึกรักนะช่วงที่ท้ายอ่ะมันจะพัฒนาขึ้นมาเริ่มมีความรู้สึกกับอีกฝ่ายหนึ่ง ตรงนี้มันจะเป็นความรู้สึกที่ยังไม่สามารถบอกได้ก็คือว่าถึงแม้ว่าจะชอบอีกฝ่ายหนึ่งแต่ตัวเองเนี่ยยังไม่สามารถบอกได้เพราะคือยังไม่รู้ตัวต้องใช้คำนี้ มันก็เลยทำให้เรื่องนี้มีความสนุกมีความลุ้นในการอ่านมันมีความสนุกของมันตรงนี้แม่มันทำให้เรื่องเนี่ยมันมี step step นะครับผมถึงแม้ว่ามันจะเป็นมุกที่ซ้ำซากที่เราเคยเห็นในหลายเรื่องก็ตาม แต่มันก็มีความสนุกตรงนี้ไงก็คือว่าเราจะได้เห็นนางเอกซินเดอเรลล่ได้เห็นพระเอกเฉื่อยชาค่อยๆจูนเข้าหากันเป็น step นะครับจะมีประมาณ 3-4 step ในการพัฒนาความสัมพันธ์ของทั้งคู่เราก็จะได้ลุ้นๆไปเรื่อยๆนะครับว่าในเล่มหนึ่งนะอันนี้ต้องพูดก่อนในเล่มหนึ่งใช่ไหมมันก็จะเห็นการพัฒนาความสัมพันธ์ของตัวละครนะจากเป็นคนที่อยู่ด้วยความหวาดระแวงกันอยู่ด้วยความหวาดระแวงกันในช่วงแรกนะครับผมประมาณนี้นะเห็นไหมครับประมาณนี้เลยก็คือต่างคนนะต่างนอนแบบหวาดระแวงกันนะไม่ไว้ใจกัน ก่อนที่จะเริ่มตั้งกฎและเริ่มใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วก็จะเริ่มปรับตัวเข้าหากันจนกระทั่งเริ่มชอบกันแบบไม่รู้ตัวเนี่ยจะประมาณ4 step นี้นะครับผมเราจะเห็นในเล่มหนึ่งแน่นอนว่าเราก็จะอ่านแล้วก็ลุ้นไปเรื่อยๆสำหรับใครที่ชอบนางเอกสไตล์ซินเดอเรลล่เรื่องนี้มันมีมาตอบโจทย์ซึ่งห่างหายไปนานต้องใช้คำว่าห่างหายไปนานเลยนะเพราะว่าภาคหลังเนี่ย เราจะเห็นนางเอกที่เรียกว่าอยู่ๆก็เข้ามาชอบพระเอกแบบไม่มีเหตุผลใช่ไหม หรืออยู่พระเอกทำอะไรให้นิดหน่อยก็ชอบแล้วพูดง่ายๆคือจะชอบกันเร็วมากเราจะเห็นได้หลายๆเรื่องเลยนะต้องใช้คำนั้นใช่ไหมแต่นางเอกคนนี้มันค่อนข้างที่แปลกนะครับผมที่ว่ากว่าจะชอบเนี่ยมันมีอีเวนต์มีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นเรื่องที่เปรียบเทียบได้ในนางเอกสไตล์นี้นะที่มีความซึนนิดหน่อยนะก็เป็นเมื่อขาดคุณนางฟ้าข้างห้องไปแล้วผมคงมีชีวิตอยู่ไม่ได้นะครับผมช่วงแรกนางเอกจะซึงนะครับแล้วค่อยๆชอบใช่ไหมด้วยความใกล้ชิดกัน มันมาพล็อตคล้ายๆพล็อตนี้เลยเพียงแต่ว่าตัวของนางเอกในเรื่องนั้นเนี่ยมันจะมาแบบธรรมดาก่อนแล้วค่อยๆพัฒนากลายเป็นความรักนะครับผมมันไม่มีความรู้สึกที่ว่ามาชดประชันหรือว่ามาเป็นศัตรูในตอนแรกแบบนี้ไง
คล้ายๆกับเป็นซึนแบบเงียบๆ
นี่มีความแตกต่างนิดหน่อยนะแล้วถามความเร็วต้องยอมรับว่าเรื่องนี้มันจะดำเนินเนื้อเรื่องเร็วกว่าเรื่องนั้นด้วย แต่ว่ามันก็คล้ายๆกันนะครับผมต้องคล้ายๆคำว่าคล้ายๆกันตัวพระเอกนิสัยคล้ายๆกันเลยเพียงแต่ว่าพระเอกในเรื่องคุณนางฟ้าเนี่ยมันจะเป็นพระเอกในลักษณะที่เรียกว่าจะเป็นคนที่ดีแบบเงียบๆนะก็คือไม่ได้ทำดีแบบประเจิดประเจ้อแม้แต่คอยใส่ใจแบบเงียบ ผิดกับพระเอกเรื่องนี้คือพระเอกเรื่องนี้มันค่อนข้างที่เฉยชาไม่สนใจความรู้สึกคนอื่นในช่วงต้นก่อนที่จะโดนนางเอกดึงดูดทำให้สนใจความรู้สึกของคนรอบข้างขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะความรู้สึกของนางเอกนะมันก็จะมีความแตกต่างตรงนี้มันก็เลยทำให้เราเห็นถึงความสนุกนะครับถึงแม้ว่ามันจะคล้ายกันแต่มันก็ยังมีความแตกต่างเรื่องนี้มันก็จึงเป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่มีความสนุกเราจะได้เห็นถึงพัฒนาการของตัวเอกเห็นถึงทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันในช่วงต้นแม้กระทั่งชอบกันก็ยังมีการปากแข็งมีการพูดจาต่อว่าต่อขานกันด้วยและก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของเรื่องนี้ครับที่เราจะเห็นนะจากที่โนเวลเรื่องอื่นไม่มีนะต้องใช้คำว่าโนเวลเรื่องอื่นไม่มีเลยนะครับคือจะมีการ์ตูนสั้นๆใช่ไหมแถมนะครับผมเป็นมุกน่ารักน่ารักนะอันนี้ก็จะเป็นตอนที่ว่าพระเอกกับนางเอกอยู่ด้วยกันใช่ไหมก็จะมี การจิ้นใช่ไหมว่ากลางคืนจะเป็นอะไรประมาณนี้ใช่ไหม หรือเนี่ยจะเป็นตอนที่พระเอกเนี่ยเมื่อยแล้วน้องสาวก็มาเหยียบให้ประมาณนี้พูดง่ายคือมันจะเป็นการ์ตูนสั้นแถมนะครับในตอนท้ายของแต่ละตอนนะ ซึ่งก็จะเข้ากับเนื้อเรื่องบ้างไม่เข้ากับเนื้อเรื่องบ้างนะครับเหมือนก็เป็นมุกย่อยๆอย่างที่แถมมานะพูดง่ายคือมันอ่านสนุกใช่ไหม ถือว่าเป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งนะที่มันมีมานะครับก็คือ4ตอนก็จะเป็น4พล็อตประมาณนี้นะครับผมก็คือทำให้เราอ่านสนุกนะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นสีสันอีกอย่างนึงนะครับความสนุกของมันนะผมต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้มันสนุกนะครับคือผมให้ประมาณ A ลบนะในการอ่านนะความลื่นไหลอะไรหลายอย่างรวมกันแล้วนะการอยากติดตามพวกนี้คือเวลาเราอ่านเนี่ยเราก็มีความอยากอ่านจนจบประกอบกับมันมีความหนาที่ไม่มากนะอยู่ในหลัก200หน้าใช่ไหมมันก็อ่านแป๊บเดียวก็จบนะครับผมไม่เกิน 2-3 ชั่วโมงนะครับผมยังไงก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงนะที่ถ้าเกิดใครชอบแนวนี้นะหนึ่งคือรักในวัยเรียนนางเอกซึนเดเระนะครับผมใช้ชีวิตอยู่คู่กันมีทะเลาะกันแล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์นะครับผมว่าก็เป็นอีกเรื่องนึงนะที่อ่านสนุกนะอ่านได้เพลิดเพลินนะครับ
แต่ก็อาจจะมีข้อเสียเล็กน้อยๆนะครับผมก็คือในนี้มันจะไม่มีฉาก service เลยถึงแม้ว่าในตัวนิยายเนี่ยมันจะมีฉาก service อยู่ก็ตามเป็นฉากที่นางเอกอาบน้ำแต่ในภาพประกอบมันไม่มีนะครับภาพอย่างมากก็มีแค่อย่างเท่าที่เห็นนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสาย service นี่อาจจะผิดหวังก็ได้
ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ตามนะครับผมสวัสดีครับ สำหรับเรื่องเมื่อคู่กัดตัวร้ายกลายเป็นภรรยาหวานใจนะครับผมใครชอบนางเอกสไตล์ซึนเดอเรนะมีมุกตลกนิดหน่อยนะครับผมตามภาษาของสไตล์ novel ทั่วไปผมรักในวัยเรียนอะไรพวกนี้มันก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงนะที่อ่านสนุกได้อ่านได้เพลิดเพลินนะครับผมสำหรับคนที่ชอบแนวนี้นะครับขอบคุณนะครับ